โคตรยากเลย
โอ้ยมา
อะไรอะเก้าอี้แตก
ที่เรากินไปเมื่อกี้ทุกคนรสชาติมันเครื่องเทศอะ
เครื่องเทศ
รสชาติ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะไปตามล่าหาวัตถุดิบกันอีกแล้วนะครับวัตถุดิบหลักวันนี้ก็คือไส้กรอกเยอรมันเราจะไปตามล่าหาหลายๆยี่ห้อและมาชิมกันว่ายี่ห้อไหนอร่อยที่สุดสำหรับเราไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไส้กรอกของเราก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับทุกคน
เราหิวมากนะตอนนี้กลิ่นไส้กรอกมันช่างหอมอบอวลจริงๆ
หิวมาก แต่ละอันน่ะคือไม่เหมือนกันนะ
ไส้กรอกยาว
เป็นไรมาโชว์
ไม่ร้อนมาก
ทรงไส้กรอกนี่ผอมยาว
อุ่นๆกำลังดี
โอ้อุ่นเลยโอ้
แบบน่ารักมากเลยอ่ะ
เอ
โห้
ย
น่ารัก อันนี้คือซอสพิซซ่ากับซอสมะเขือเทศเริ่ม
ไป
เริ่ม
อืม
อันนี้อร่อย
อันนี้กรอบ
หนังกรอบมากเลยทุกคน
หนังกรอบมันเหมือนมีน้ำอยู่ข้างในด้วยเนาะ
น้ำมันแตกออกมา
น้ำมันแตกอยู่ข้างในอ่ะ
อร่อย
ไม่อร่อยนะ
ไม่ชอบเหมือนกัน
อันนี้อร่อย
เหรอเฮ้ยฉันว่าอร่อยนะ
ไม่ชอบมะเขือเทศเหมือนกัน
ไม่อร่อยเพราะซอส
อร่อยเป็นซอสพิซซ่าทุกคน
แล้วแต่คนชอบ เราไม่ชอบเพราะเราชอบกินมายองแน่
และชอบกินมะเขือเทศ
มายองแน่
ไหนขอมายังเน้นหน่อย
เอาปะ
โอเค
ไหนบอกไม่ชอบไง
ชอบกินมายองเนส
มาทุกคน
ลุย
ก่อนแล้วหนังแตกอร่อย
เฮ้ยห่อผักสิ
อ้าว้
โอ เก่งมากสุดยอดเลยครับลูกชายเราจะมาห่อผักเป็นเมี่ยงไส้กรอก
หยิบยากจังเลย
ดึงได้เลยไม่ หนูต้องดึง
ทำไมน้อยจัง
เราเน้นไส้กรอกจ้าวันนี้
อ่า
สุดยอดเลยครับลูกชาย
อืม
เก่งมาก
อืม
กินเยอะๆลูก เราจะมาต่อไหนกันดีชอบอันนี้อ่ะทำไมข้างใน
เอออร่อยอันนี้อร่อย
มันมีน้ำแบบมันมีน้ำแฉะแฉะ
มันฉ่ำ
มันมีน้ำแฉะแฉะ
กว่าจะได้มานะทุกคนไปท็อปป้าไปท็อปก่อนไป
แมคโคร
ไปท็อปก่อน
ท็อป ไม่มีแมคโครไม่มีของน้อยเลยต้องไปเดอะมอลล์
นู่นไปเดอะมอลล์
ถึงจะได้ทั้งหมดมาเนี่ย
ไปเข้าซูเปอร์ที่เดอะมอลล์มา
อืม
ลองอันนี้ไหม
อ่า
อุ้ยร้อนนะ
อันนี้ชีส
ป้าปิดเตายัง
ติดไปแล้วฉันปิดแล้วอันนี้ข้างในเป็นชีสทุกคนมีชีสด้วยนะมีชีสด้วย
อืม
มา อันนี้มันแน่นแบบเหมือนมีข้าวผสมหรือเปล่าเราไม่รู้แต่มันมีชีสนะอันนี้มีชีส
เนื้อมันแน่นๆแล้วมันก็มีชีสยัมมี่ เมนูต่อไปที่เราจะเสนอวันนี้ก็คือ
ขนมปัง
ขนมปังเนยกระเทียมเบคอนมองเห็นเบคอนกันไหมจุดแดงๆอ่ะนั่นแหละ เบคอน ความกรอบ
อืม
กรอบวะ กรอบมากเลย
หอมเค็มกรอบ
ต้องจิ้มกับซอสพิซซ่าแล้วแหละ มันจะได้เป็นพิซซ่า
ไม่
ไม่เอาเอานี่ไหมไฮไลท์
อืม
อันนี้อร่อยนะลูก
ป๊าป๊าชอบอันนี้ไลชอบอันนี้มาม่าชอบอันนี้
ชอบคนละอย่าง
ดีแล้วแหละเราจะได้ไม่แย่งกัน
กรอบมากเลยอ่ะ
กรอบสุด
ฉันอบตั้งแต่5 โมงแล้วนะตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วยังกรอบอยู่เลยอ่ะ
กรอบมาก กรอบลงคมแล้ว เครื่องไม่เข้า
อันไหนต่อดี
แล้วแต่ไฮไลท์จะเอาไหนก่อนลูก
อันนี้
โอเค
เขาจ่ายเปล่า
ไม่จ่ายแต่ป้าอยากอ่านเฉยๆว่ามัน
ไม่จ่าย
มันอร่อยจริงๆนะนี่ครับ
คืออะไร ยังไม่ได้อ่านเอาเล็กก่อนใช่ไหม เอาเล็กคืออาราบิกิ
อันใหญ่ไว้สุดท้าย
อาราบิกิฮีทด็อก ชื่ออ่านโคตรยาก
โอ้ยมา
อะไรอ่ะเก้าอี้แตก
นี่ไส้กรอกจิ๋วทุกคนชื่อมันอาราบิกิเราก็ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันนะ
ไส้กรอกมินิ ประเด็นอะป้าอ่านถูกหรือเปล่า
<laughs> ถูก
ไม่รู้สิ
นี่ข้างในมีชีส
ก็นั่นน่ะสิ
มีชีสด้วยนะ โอ้ย
มีไหม
นี่ไงช
ไหนนะ
อุ้ยน้ำมันแตกออกมาเลยเมื่อกี้
ีส ใช่
มีชีสเธอ
น้ำมันปิ้นออกมา
นี่ไงชีส
ดูดิไหนชีสอ่ะ
เนี่ยของฉันยังมีเลยเนี่ย
นี่ไง ไรก็มี
เนี่ยเธอบีบดิเธอต้องบีบเธอต้องบีบ
ทำไมของฉันไม่เห็นเลย บีบแล้วเนี่ย
อ้าวของฉันก็
จิ้มแล้วนะ
มีแต่น้ำออกมา
มี ทุกอันแหละ
อ๋อหรือว่ามันไม่อยู่ตรงกลางฉันบีบไม่
จิ้ม
สงสัยใช่
ตรงกลาง เห็นแล้วนะเห็นชีสไหม
มันบีบสิวเลย
นี่ไงชีส
อ้าว
อ่ะไม่จิ้มเหรอ
จิ้มแล้วเขาจิ้มกันหมดแล้ว
อืม
เชิญเชิญ
อ๋อกินอะไรกินแล้วเหรอ
อืม
ไวมาก
ผิดคิวทุกคน
ตอนนี้นะที่เราในใจเราชอบนะ
ฉันชอบอันนี้เฮ้ยเหมือนกันเลยฉันชอบอันนี้
อันยาว เฮียชอบอันไหน
ฉันเราชอบอันไหนสามอันนี้เออเหมือนกัน
อันยาวมันกรอบ
อันยาวมันเนื้อมันฉ่ำมันแน่นอร่อย
อันยาหมดแล้ว
อร่อยเนาะ
อืม
ชอบอันยาวอ่ะ
จะกินเลยเหรอไม่ลองอันอื่นก่อนนะ
หรือว่าเราลองอันนี้ก่อน
เดี๋ยวจะเบื่ออันอื่นเปล่าอันนี้เหรอ
ชอบอันยาวอ่ะอันยาวมันแน่นเดี๋ยวลอง
อันนี้น่าจะเผ็ด
อันนี้มันมีสไปซี่ไหมเนี่ยป๊า
ไหน
เนี่ยพริกไทย
พริกไทยเหรอ
ใช่
ขอดมหน่อย
ได้
พริกไทยจริงๆด้วย
อืม
อันนี้
พริกไทยจริงๆด้วย
ลองอ่ะ
สโมกเบคอนน่าจะใช่นะ
smoke bacon เหรอ
มา
ดูเนื้อ
เพราะมันมี
ข้างในมันดิ
อันนี้น่าจะแน่ๆเลยอ่ะ
เบคอนอยู่ข้างในด้วย
เนี่ย
ไม่อยากโชว์เล็บเลยน่าเกลียดน่าเกลียด
จะจิ้มแล้วนะ อ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้ทำเนี่ยเนื้อข้างในมันแน่นมาก
จิ้มแล้วนะ จิ้มแล้วนะ
แป๊บนึงรอหมามาด้วย
จิ้มแล้วนะ
โอเค
ก็จะแน่นนะนาย
อะไร
อือหือ
หอม
อืม
หอมพริกไทยมาก
รู้สึกผักวันนี้ขมไปหน่อยนึง
ๆ
ว่าไหม
อืม
เหมือนกัน
เห็นแล้วว่าขมไหมนิดนึงเนาะ
นิดนึง
ที่เรากินไปเมื่อกี้ทุกคนรสชาติมันเครื่องเทศอะ
เครื่องเทศอ่ะ
รสชาติ เครื่องเทศเหมือนอินเดียนะแบบเครื่องเทศแน่นๆอ่ะ
มันเหมือนมันมีกระเทียมกับพริกไทยอ่ะรู้สึกเหมือนมีกระเทียมด้วยนะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยกินกระเทียมไงป้าก็แบ่ง
อันนี้พริกแบ่งไงดีวะ อ่ะมาเอาไปก่อนอุ้ย
อุ้ยทำไมอุ้ยเห็นน้ำไหมโอ้นี่ไงพริก เห็นพริกปะ
เนี่ยน้ำฉ่ำๆเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ต้องฉ่ำมากๆเนี่ย
เห็นน้ำอยู่ข้างใน
จริงๆอ่ะมันมี2อันแต่ว่าป้าแอบกินไปแล้วอันหนึ่งมันก็เลย
เออใช่ฉันก็งงอยู่เฮ้ย
ใช่ไหม
ตอนเราสั่งอ่ะเราก็สั่งอย่างละ2นะ
เพราะป้าแอบกินไปแล้วอันหนึ่งตอนที่ปิ้ง
ใช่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 
ไส้กรอกพริก
อ้าว
เผ็ด
อันนี้พริกเยอะ
เห็น
พริกเยอะเนาะเอาน้ำเห็นไม่เผ็ดดูดิ พริกเป็นก้อนเลย
เผ็ดมากเลยอ่ะเคี้ยวพริก
เธอไม่ต้องตกใจนะมันเขียนว่าไส้กรอกลูกวัวแต่เราไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าอันที่เป็นวัวเขาเลิกทำแล้วตอนนี้มีแต่หมู
ลูกหมูอ่ะ
เออ
ไส้กรอกลูกหมู
แต่ว่าชื่อเขาอะเรียกว่าไส้กรอกลูกวัวแต่มันเป็นเนื้อหมูทุกคน
ไส้กรอกลูกหมูนั่นแหละเนาะ
ลูกหมู
ดูสีก็รู้แล้วน่าจะจืดอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่นะ อุ้ยแต่เนื้อมันดูเด้ง
คนละครึ่งไอเฮียเลยแต่ฉันเอานี้
อ่ะเฮียครับ
โอเค
โอเคอุ้ยเนื้อเนียนมากเลยอ่ะ
เออเนื้อมันเนียนอ่ะเนี่ยมันนุ่มกว่าอันอื่นนะ
รู้สึกมันนุ่มเด้งกว่า
ใช่มันนุ่มๆ
นุ่มเด้งเนื้อมันเนียนมากเลยเนาะรู้สึกว่ารสสัมผัสแบบมันไม่มีแบบเป็นเหมือนเนื้อเหมือนเส้นเหมือนมันเหมือนเนื้อที่เมื่อกี้เรากินที่ผ่านมา
มันไม่มีมันเนาะ
มันเนียนนุ่มไปเลยเนาะ เมี่ยงไส้กรอกทานไหมครับ อย่าบอกนะว่าอิ่มอ่ะ
ยัง
อ๋อยังโอเค
น่าจะอันนี้นะเธออันนี้ smoke bacon
อืม
น่าจะหอม
อะไรนะคะ
เริ่มอิ่มแล้ว
ที่เนื้อหอมอะไร หอมแฮมดม
โอ้
โอ้ว้าว
วันนี้เฮียไลเขาไปฉีดวัคซีนด้วยเพื่อน
วันนี้เฮียไลไปฉีดวัคซีนมาแล้ว
ๆเข็มแรก
เป็นยังไงอาการไหนบอกเพื่อนๆสิ
เจ็บไหมไม่เจ็บใช่ไหม
เฮียแล้วตอนที่เขาฉีดอ่ะเขาให้เฮียยกแขนแบบนี้ป่ะหรือว่าให้เอาแขนลง
แบบนี้
อ๋อแล้วก็นั่งเฉยๆแล้วเขาก็ฉีดปื้ดเข้าไป
เพื่อนๆฉีดกันกี่เข็มแล้วอยากรู้ว่าส่วนใหญ่เขาฉีดกันหรือยัง
เราเข็ม3ละ
เฮียไลเพิ่งเข็มแรก
กรอบเกินนะ ให้เวลาลูกเคี้ยวก่อน
ป้าขอแล้วกันครึ่งเนี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยเอาชิ้นใหม่เนาะเอากินเป็นเพื่อน กรอบเหรอ
กรอบ
กรอบงอ่ะ
คนทำเก่งอะแหละป้า
ไม่ใช่
ใครทำเนี่ย
ฉันทำไง
ป้าทำ
ไม่ใช่ฉันว่ามันแล้วแต่ชนิดขนมปังหรือเปล่า
น่าจะใช่
มาคำนี้กันดีกว่า
เฮียอะไรผิดคิวอีกแล้วหันมาอีกทีอยู่เงี้ย
เอาทีละกัดแล้วเหรอ
กัดไปแล้วเคี้ยวอยู่
งั้นฉันไม่รอ
อร่อยอร่อย
1 2
เริ่มทำไมไรอันใหญ่สุดเลย
ผมกินนะ
อืม
พวกเธอว่าไส้กรอกข้างบนเนี้ยกับข้างล่าง character มันต่างกันปะ
ต่าง
แตกต่างเยอะ
คนละร้าน
อ๋อเหรอ
<laughs> กินรู้เลยใช่ปะ
ร้านละแบบเหรอไม่รู้เลย
อุ้ยอันนี้อร่อยสุดเลยอ่ะ
เออ
เนอะ
อันนี้อร่อย
น้ำมีอะไรอ่ะ
อร่อย
ชอบอันนี้อันนี้อร่อย
ก็คือแถวเนี้ย
แต่อันนี้ก็อร่อยนะ
แต่ฉันไม่ค่อยชอบเนี่ยรู้สึกมันเฉยๆปะเออเหมือนกัน
ฉันชอบอันเนี้ยว่ะ คือในบรรดา6อย่างเนี่ยชอบอันนี้มากที่สุดหรือว่ามันเป็นอันที่เรากินอันแรกมันเลยให้รสสัมผัส
ไม่อะ
เกี่ยววะแต่ชอบอันนี้เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมข้างในมันมีน้ำ อันเนี้ยข้างในมันมีน้ำถ้าพูดง่ายๆมันคล้ายๆไอเนี่ยบอชอ่ะบอชอในร้านเลข7อ่ะ
ตอนแรกคืออันนี้
บัญชีอ่ะ
butcher
อร่อยกว่า
เออแต่อร่อยกว่าจริงๆนะอันนี้น้ำฉ่ำมากเลยอะเอาผักไว้ตรงชั้นป่ะถ้าเธอไม่กิน
อร่อยกว่า เอาไปเลย ขมมากเลยรอบเนี้ยมันไม่เหมือนรอบที่กินไข่ดองนะ
ไม่รอบที่แล้วมันไม่ใช่ผักอันนี้ไม่เหรอมันมีอีกแบบนึงมันเป็น
ผักคอสเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เนี่ยก็วันนั้นที่เราคุยกันนะว่า
เออ
เฮ้ยที่เนี่ยไม่ขมเลยแต่ที่อื่นอ่ะมันมีขม
เออ ไม่วันนั้นที่เรากินยำไข่แดงดองมันเป็นสองผักนะผักแบบนี้กับผักที่มันเป็น ผักสลัดอ่ะ
แต่ว่าผักแบบนี้มันก็ไม่ขมเนาะ
อืม
กัดไปแล้วมันเด้งอ่ะ
เนื้อเด้งแล้วก็มันเยอะมากเลยนะดูดิข้างในมันมีมันด้วยมันขาวๆอ่ะแล้วมันเลยรู้สึกเด้งๆเนาะแล้วมันก็มีน้ำอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่
อืม น้ำหนักขึ้นมา3 โลอ่ะไม่รู้ทำไม
เฉลย
นั่งนานได้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเราติดแอร์แล้วถ้างั้นนะ
เย็นสบาย
ร้อนไม่ไหว
คือตรงที่เรากินเนี่ย
พัดลมมันเปิดไม่ได้ด้วย
หนึ่งพัดลมเปิดไม่ได้เพราะว่าพัดลมอ่ะลมมันจะเข้ามา
เสียงมันดังอืม อืม
ทำให้เสียงมันฟู เนาะ
อืม
สองไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเลยเป็นห้องแบบปิดทึบอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยร้อนนะหายใจไม่ออกด้วยนี่ติดแอร์ขึ้นมาดีขึ้นหน่อย
ไม่ดีขึ้นหน่อยอ่ะดีมากเลย
<laughs> รู้สึกมันกินอร่อยขึ้นเนาะ
อืมใช่
เย็นสบายกินเงี้ย
วันนี้ก็อิ่มนะ
อิ่มไม่ไหวแล้ว
อิ่มค่ะ
อิ่มอร่อยมาก
เดี๋ยวนี้เราอ่ะไม่มีระเบียบเลยนะเวลาเปิดคลิปอ่ะเราไม่เคยชนแก้วเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ
ไม่ใช่อะไรเสียเวลากินเพราะส่วนใหญ่แต่ละคนก็มาหิวหิวหิวไม่ไหวแล้ว
อืมเธอกับลูก
<laughs> เออไม่ไหวแล้วเราก็ไม่ชนแล้วกินเลยฉันลืม
ฮะ
ฉันเอาน้ำแข็งมาให้เธอ
ไม่ทันละปะ ไม่ทันละ
ทำบ้างอ่ะ
หนึ่งสองสาม
นะ บ๊ายบาย
บาย